ว้ายหลายแท้หลายแท้อุ้ยละเบิ่งเบิ่งเบิ่งมันเต้นเบิ่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ย ป๊าด
ยายเตี้ย
มันมาจังซี่บ่ดิ
โอ้ยยายเตี้ย
พุดพุดพุดโอ้มันเต้นมันเต้นมาจังซี่บ่ปลา
เออ โอ้ยยายเตี้ยเจ้าไม่เห็นพ่อก็ยังว่าคนบอกแล้วพูดนะ
ป๊า ด โอ้ ย
ยายเตี้ย
ว้ายได้หลายแต่เทศพุดอะ
อาปา
พุดพุดพุด อุ้ย อุ้ย
คนบอกแล้วก็ยังว่าว่าพงจังสิล่ะมันมวน
น่ะ
เออ
โอ้ยขอยบ่เคยมาจักเทียเนาะ
อย่านะไอ้เตี้ย
ป๊าด มันสิขึ้นมาพี่เด้อเนาะ
โอ้ยมันโดน พูดไอ้เตี้ยพูดไหนได้บ่แม่นของกิโล
ป๊าดป๊าดคือได้หลายแท้ อู้ด โอ้มันเต้นจังซี่บ่นี่
โอ้ยเต็มคักเลยพูดไหนยายเตี้ยไปเบิ่งเขาได้เตี้ยไปว่ามันของกิโล
ป๊าดได้หลายคักได้หลายคักป่าอู้ยบ่เคยเห็นเนาะบ่เคยเห็นจักเทีย ป๊าด
ที่ไหนตัวที่ไม่เป็นหันรู้จะประสาทมันกลมหัวที่มันไป
เออ อุ้ย ตักเทียนึงได้เป็นโลเลยนะเนี่ย โอ้ยละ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  บ่เคยเห็นจักเทีย